สวัสดีจ้ายายต้อยมากินข้าว ปลาสบะอบ ปลาสบะอบเด้อจ้ะเด้ออบปลาสบะ อบปลาสบะอบเกลือ
People.
พุ่น มาสวัสดีแล้ว แล้วก็ปลาจ่อมแล้วก็ แตงกวา ได้เวลากินข้าวยายต้อยบ้านเขาบ่แม่นสิ4 ทุ่มหรือบ่ อยู่นี่บ่าย 3 โมง อีก15 นาทีบ่าย 3 โมง ปลาสบะตัวใหญ่ๆอบเกลือเด้อค่ะเด้อ แซ่บๆ สามีมันก็ซื้อไก่กินข้าวโพดมา ไก่เนื้อเหลือง ยายต้อยก็ กินตามสไตล์ยายต้อยลูกชายอันแกสั่งซูชิมาเมื่อวานนี่
Ah, oh, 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 oh. Oh, you idiot woman. Why you cook him hot? Ow. Toy Holly.
You careful, I have clip.
I touched the tray. Ow.
When I make clip, you know.
Ow, I burned my bloody finger.
No talk horrible.
Oh. Well, you know, tell me careful a little bit.
No talk, no talk bad. When I have clip. I don't have clip, okay. แซ่บจ้ะแซ่บ
Ow. I just burned my
มัน
Can't put him
ยายต้อยมักกินปลาจ้ะ วันนี้มื้อนี้ก็อยากกินปลากะ ต้มใส่น้ำปลาร้าสองตัวปลาทะเล ปลาตะบะก็มาอบเกลือ อยากกิน
Sorry, I no joke. I forgot he was hot. I touched him.
มาอบ
Oh, I forgot he was hot.
แซ่บ มันปลาหนานี่เนาะ เนื้อยั่วๆ
Oh, now I can touch him.
มันตวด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 แซ่บจ้ะแซ่บ
That was crazy.
แค่นี้ก็แล้วเวลาแล้วจ้ะ
Oh, my finger hurt now.
โอ้ปลามันดีดียังวะปลาสบะอบเกลือ ปลาสบะอบเกลือตัวใหญ่ๆมัน แค่นี้ก็แล้วเวลาได้เวลากินข้าวไปกินกาแฟอันบดมาบ่นี่กาแฟอัน มันสตรองเนาะกาแฟอันบดอันข้นเข้มข้นน่ะ ใจสั่น กินกาแฟ กาแฟเขาบดสดๆกินแล้วใจสั่นยังวะ ก็เลยมากินข้าวก่อน เธอฉันบ่ไหวแล้วเพื่อนเธอเป็นหยัง ใจสั่นๆกินกาแฟ กินกาแฟมาแล้วหัวใจสั่นยังว่ากาแฟมันแก่หลาย เขาบดกาแฟแท้ๆเนาะเฮากินแบบเฮากินกับกาแฟอัน มันสิจางๆแน่อันนี้มันกาแฟแท้มื้อนี้กินมื้อนี้หัวใจยายต้อยน่ะ มันบีบหัวใจหัวใจก็สิวิววิว สวัสดีเด้อค่ะเด้อ แล้วแต่ก็กินไปเพราะนี่อ่ะแล้วจะมากินปลาแซ่บ กินปลามีประโยชน์จ้ะย่อยง่าย สวัสดีค่ะ